ค้าขายของออนไลน์เนี่ย F กันทำไม F แล้วไม่โอนอยากรู้ว่า F ทำไม อ่ะ F ทำไม F เพื่อ เอาค่ะเจ๊เอาอยากได้มากเลยเปิดให้อ่ะเมื่อคืนเปิดให้แปดสิบเก้าบาท พิมพ์กันสนั่นหวั่นไหวเลยระบบดูดไปอย่างไว ไม่ถึงนาทีหมดเกลี้ยง สักพัก ตอนเช้ามาให้แอดมินปริ้นออเดอร์อ้าวทำไมได้แค่นี้ล่ะไม่โอนเป็นสามร้อยกว่าคนเลยค่ะอุ้ยตายแล้วแค่แผ่นทองนะเมื่อคืนน่ะ เออขอโทษค่ะไม่ได้ตั้งใจ F ค่ะลูกเล่นโอ้โหเก่งเหลือเกิน เก่งจริงลูกเล่น กล่องสุ่มสองเก้าเก้ายังไม่ถึงเลยค่ะอันนี้ต้องถามคนส่งนะคะหนูไม่ได้เป็นคนอ่าหนูไม่ได้เป็นคนขับรถถ้าอยากรู้ว่าถึงไหนแล้วเช็คเลขพัสดุได้เลย มือลั่นบอกบอกมือลั่น เบื่อเวอร์เหมือนกัน F แล้วไม่โอนหนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไม เฮ้ยเราเราไม่ได้ขายของเล่นนะเนี่ย งงเหมือนกัน ไม่ได้ขายของเล่นนะ ไม่ได้ขายของเล่นนะ ก็คือระบบดูดไปเยอะมาก เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วก็ไม่โอนไม่รู้เป็นอะไรกันก็ไม่โอนกล่องสุ่มยังไม่ได้เลยค่ะ ตามได้ที่เลขเช็คได้ที่เลขพัสดุเลยค่ะ มือลั่นโอ้โหเก่งเนาะบางคนบอกโอ้ขอโทษค่ะพอดีว่าลูกเล่นโทรศัพท์เนี่ยลูกชอบดูเจ๊ฟองเบียร์ด้วยสิ อืม ใช่ไหม เออ เดี๋ยวขอดูก่อนเมื่อเมื่อคืนอะ เมื่อคืนยอด F แผ่นทองแผ่นท้าวเวสสุวรรณมาทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบ แผ่น ที่ที่ดูดติดนะ ไม่โอน ไม่โอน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 ขอดูก่อนไม่โอน ไม่โอน ไม่โอนเยอะมาก ยอดขาย ไม่โอน ยังไม่โอนอยู่ที่หมื่นห้า ไม่โอนประมาณสองร้อยคนยอด F โอ้โหก็ครึ่งหนึ่งอะนะก็ครึ่งหนึ่งอะก็คิดเอา ก็ครึ่งหนึ่งเราตั้งใจ เราขายของเราทำมาหากินแต่ ไอเราก็ชื่นใจเนาะว่าเออหมดแล้วว่าโอ้ขายหมดเกลี้ยงที่ไหนได้ไม่โอน ไม่โอนก็ไม่โอนไม่โอนแต่วันหลังอย่าเอฟนะ นี่ดีนะมาเจอที่นี่ถ้าไปเจอที่อื่นแล้วไปทำเขาอย่างเงี้ยนะเธอเขาประจานเลยนะจ๊ะ เขาประจานเลยนะนี่พูดเรื่องจริง ไม่ขายละ อืม อ๋ออ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันเย็นๆนะ ฝากน้อยไว้ด้วย เออนะ ใช่ไหม งวดที่แล้วเราแบบว่า ก้าวแรกของปี เออ ต้องเป็นปีที่ดีต้องมีก้าวเป็นงวดไอ้งวดนี้ เออตรงกับตรุษจีนด้วยนะหนึ่งกุมภานะตรงกับวันตรุษจีนด้วย เดี๋ยวขอดูก่อน ขอดูเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้คุยกันเล่นนะคุยกันเล่น เดี๋ยวขอดูก่อน วันตรุษจีน มันเป็นวันอ่าเกี่ยวกับอะไรมีตั้งแต่เมื่อไร วันตรุษจีน หนึ่ง แล้วตรงกับวันเกิดเจ้ฟองเบียร์ด้วยนะหนึ่งกุมภานะ ประวัติวันอ๋อนี่เห็นนะ วิกิพีเดีย อันนี้เราเราใช้ในเรื่องของศาสตร์ นะ เราก็ดูดูไว้ เผื่อมันมีอะไรเด่นๆ กลุ่มฟรีเข้าได้เลยนะคะด้านหน้าโปรไฟล์ ตรุษจีนเป็นวันหยุดตามประเพณีของจีนที่สำคัญที่สุดในประเทศจีน ยังมีอีกชื่อหนึ่งว่าเทศกาลฤดูใบไม้ผลิผลิบ้าเลยเมื่อวานฝนตกที่หายเลย เออ สิ้นสุดในวันเทศกาลลอยโคมไฟคืนวันตรุษจีนครอบครัวจะรวมญาติเพื่อประทานรับอาหาร เป็นประจำทุกปีซึ่งเรียกว่า อ่านไม่ออกภาษาจีน การผลัด เปลี่ยน ยามค่ำคืน เออมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย สามารถไปชมพลุได้ทุกปี ที่ อ่าววิกตอเรียในฮ่องกงโอ๊ย ก็มีอะไรเกี่ยวข้องนี่ วันรวมญาติ ปีขาน อืมไม่มีอะไรอ่ะ ก็ แต่ก็จีนเนาะเขารวย เลขนี้หรือเปล่าวะ อืม เลขนี้หรือเปล่าวะ เลขแห่งความร่ำรวย เลขนี้เปล่าวะ ใช่ไหมคิดคิดเหมือนกันไหม เออ ก็ไม่รู้เดี๋ยวลองดู เออเอออ่ะ พูดแซวเล่นแซวเล่น เออแซวเล่นค่ะแซวเล่น หนูน้ำอ๋อค่ะ อ่ะ โอเคนะจ๊ะ เมื่อคืนน่ะหนูปล่อยแผ่นแผ่นอ่าทาเวศไป เชื่อไหม เอฟกันมาเกลี้ยง ใจชื้นแล้วว่าโอ๊ยตายแล้วขายหมดที่ไหนได้ ไม่โอนสะบัดเลย เอฟกันมาห้าร้อยกว่าออเดอร์เมื่อคืนแผ่นทอง นะคะ คนที่โอนมีประมาณสองร้อยคนอีกสามร้อยคนไม่โอนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เอฟกันมาทำไม เออไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เอฟกันมาทำไม เอฟแล้วไม่โอนเนี่ย เอฟกันมาทำไมอยากรู้จริงๆเลย ลอตเตอรี่ งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะอันนี้ห้าร้อยใบ อยู่นี้อ่ะเดี๋ยวเราใส่เข้าไปให้รอบสุดท้ายนะ เพราะว่ามันเหลือรอบสุดท้ายแล้วแหละ เคลียร์ให้หมด จบที่สิ้น นะฮะ คนนั่งค่ะไม่มีหิมะค่ะมีแต่ฝนตกอ้าวแล้วเขาเอาข่าวที่ไหนมาลงวะ ข่าวเดี๋ยวนี้ก็เชื่อไม่ก็จะได้ อืมบางครั้งข่าวเขาเอาหนูไปลงเขายังลงผิดเลย เจ้ฟองเบียร์ให้เลขแล้วบอกว่าให้ตอนไหนวะ อืม ก็ไปให้ตอนไหนวะยังงงอยู่เลย สงสัยใบหวยกูแน่เลยเนี่ย คุยคุยคุยเนี่ยมาช้าเนี่ย อ๋อปิดแล้วไม่ทันนี่คือ จะรูดหนึ่งแม่งไปเลยหามาได้คุยแต่เช้าเลย อืม ดูอะไรกันเยอะแยะเนี่ย ช่างเขาห้ามกันไม่ได้ค่ะเจ โอ้ห้ามไม่ได้แต่มันเป็นมารยาทนะเนาะอืมมันเป็นมารยาท อีพวกที่บูลลี่กระเทยเนี่ยฉันอยากจะบอกจริงๆ เป็นยังไง ใน TikTok ก็เหมือนกัน TikTok ปลอมเข้าไปเห็นที่ไรก็เข้าไปดูคอมเมนต์ด่า กูระเบื่อกระเทยให้หวย กูระเบื่อมีแต่ตุ๊ดกระเทยให้หวย ฟังนะคะ มันไม่สามารถเลือกได้หรอกว่าจะเป็นเพศไหน นะคะ เออ เขาเลือกเกิดไม่ได้ แต่เขาเลือกที่จะเป็นได้เลือกที่จะทำได้ เลือกที่จะ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเขาได้ เหมือนกันกับคุณละค่ะ ถึงคุณจะเป็นชายจริงหญิงแท้ คุณเลือกรวยได้ไหมคะคุณเลือกอยากจนได้ไหมคะ เลือกไม่ได้ เหมือนกัน สูงต่ำเพศไหนเข้าโรงเหมือนกันค่ะ นะคะ อย่าหมิ่นว่าตัวเองเป็นชายจริงหญิงแท้อย่ามาเหยียดว่าเป็นกระเทยเป็นตุ๊ด นะคะ